สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทางซีมี.me ค่ะสำหรับวันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ 14 กรกฎาคม 2565 เรามาดูกันค่ะว่าดวงชะตาของคนที่เกิดวันพุธกลางคืนวันอังคารแล้วก็วันเสาร์เนี่ยวันนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายเงินทองไว้ให้มากสักนิดหนึ่งนะคะถ้าใช้จ่ายอย่างไม่คิดหน้าคิดหลังเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเป็นหนี้สินในอนาคตได้ส่วนในเรื่องของการงานเนี่ยยังถือว่าราบรื่นนะไปได้เรื่อยๆแล้วก็ยังเหมาะกับการเริ่มต้นงานตัวใหม่ด้วยเช่นกัน สำหรับดวงชะตาคนที่เกิดวันพฤหัสบดีวันศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์เนี่ยค่ะถ้าพูดถึงเรื่องเงินเนี่ยยังหมุนคล่องมือดีอยู่นะรวมถึงคุณยังมีดวงของการเสี่ยงโชคด้วยสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือในเรื่องของสุขภาพค่ะโดยเฉพาะในเรื่องของอาหารการกินนะระมัดระวังอาหารเป็นพิษได้สำหรับสีมงคลในวันนี้ค่ะเน้นในเรื่องของสีส้มสีเขียวเข้มสีครีมแล้วก็สีเหลืองส่วนเครื่องประดับนำโชคนะคะในรอบสัปดาห์นี้ก็จะเป็นเครื่องเงินเป็นเครื่องประดับที่เป็นสีทองหรืออาจจะใช้ทองคำก็ได้นะคะแล้วก็ไข่มุกนะสำหรับวันนี้ส่วนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะที่เราจะสักการะขอพรเนี่ยถ้าใครต้องการที่จะให้หน้าที่การงานราบรื่นประสบความสำเร็จขอให้ไปสักการะขอพรกับองค์หลวงพ่อโสธรส่วนในเรื่องของการเงินก็ดีหรือในเรื่องของโชคลาภก็ดีเนี่ยก็จะเป็นพระพิฆเนศหรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะที่จะประทานโชคลาภให้กับทุกๆท่านได้แล้วคนที่เกิดในเดือนกรกฎาคมค่ะหรือเกิดในวันนี้นะแล้วเราต้องการทำบุญเสริมดวงวันเกิดเนี่ยเน้นค่ะในเรื่องของการเป็นเจ้าภาพงานบวชนะคะไม่ว่าจะเป็นบวชพระภิกษุสงฆ์บวชสามเณรหรือบวชแม่ชีก็ได้นะคะอีกสิ่งหนึ่งที่สามารถทำได้ก็คือการสมทบทุนสร้างวัดค่ะหรือบริจาคทุนการศึกษาของพระภิกษุสงฆ์สามเณรก็ได้อานิสงส์ตรงนี้ค่ะจะทำให้เราเนี่ยเป็นที่รักของคนรอบข้างนะและข้อสำคัญค่ะการงานก็ดีนะคะก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองชีวิตก็จะมีความมั่นคงส่วนเรื่องของอาหารนะที่จะใส่บาตรหรือทำบุญเลี้ยงพระเนี่ยค่ะขอให้ในอาหารนั้นนะมีชื่อของคำว่ารวมมิตรอยู่นะคะเช่นยำรวมมิตรผัดผักรวมมิตรนะคะหรือขนมรวมมิตรก็ได้นะคะเพราะตรงนี้จะเป็นเคล็ดนะให้คนที่อยู่รอบข้างรอบตัวเราเนี่ยค่ะให้ความช่วยเหลือเรานะคะจะทำกิจการอะไรต่างๆก็แล้วแต่จะได้รับการร่วมไม้ร่วมมือจนประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวนะคะมาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด่นประจำวันพฤหัสบดีที่ 14 กรกฎาคม 2565 ในรอบ 17.30 น. ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 8 เลข 6 เลข 4 เลข 9 เลข 3 เลข 5 เน้นไปที่เลข 8 กับเลข 6 ชุดจับคู่ 80 81 82 87 06 16 26 76 แล้วมาถึงช่วงเวลา 18.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 6 เลข 9 เลข 8 เลข 0 เลข 1 เลข 3 เน้นไปที่เลข 6 กับเลข 9 ชุดจับคู่ 6 2 6 4 6 5 6 7 2 9 4 9 5 9 7 9 แล้วมาถึงช่วงเวลา 19.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 8 เลข 0 เลข 1 เลข 2 เลข 9 เลข 5 เน้นไปที่เลข 8 กับเลข 0 ชุดจับคู่ 8 3 8 4 8 6 8 7 3 0 4 0 6 0 7 0ที่ให้มาเนี่ยค่ะก็เป็นเลขเด่นประจำวันพฤหัสบดีที่ 14 กรกฎาคม 2565 นะคะอาจารย์รักจะบอกกับทุกท่านเสมอนะว่าให้หมั่นทำทานนะคะโดยเฉพาะกับคนก็ได้หรือสัตว์ก็ได้ที่เขา ยากไร้นะคะเขาอดอยากเนี่ยอานิสงส์ตรงนี้จะทำให้เราเนี่ยมีอยู่มีกินอย่าง ไม่ขาดตกบกพร่องเลยนะคะการเงินก็จะไหลเข้ามาหาเราจะสะพัดคล่องมือเข้ามาหาเราเลยทีเดียวรวมถึงในเรื่องของโชคลาภด้วยนะพรุ่งนี้ค่ะเราจะมาพบกันใหม่กับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษณ์ทางช่องทางซีมีดัตมีวันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนและขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีค่ะ